อ่ะ เช็คปลายเท้าครับ จับ
แจกไหมครับ
ส้นเท้าชิดกัน
มีเตียงว่างหนึ่งเตียงน่ะมีคนไหมไปห้องน้ำหรือเปล่า
แบะออก
มายังไม่มาโอเคมาแล้วมาแล้ว เราเริ่มแล้ว
อ่ะยกส้นเท้าขึ้นตั้งฉากย่อตัวลงมา สายตาดูส้นเท้าว่ามีสั้นหรือสูงกว่ากันไหมครับ เสร็จแล้วก็ยกข้อเท้า ขึ้นแกว่ง แล้วก็ปล่อยครับ อ่ะ มา ที่ด้านซ้ายของคนไข้นะครับ จัดเสื้อให้ตรงครับจัดเสื้อให้ตรง มือซ้ายอยู่ที่ปกเสื้อเนาะ มือขวาชูลิโพขึ้นแล้วก็ลูดไปตามแนวกระดูกสันหลังเช็ค สัก3รอบนะครับ วันนี้เราจะไปเร็วหน่อยเนาะ เพราะมีหลายท่าแล้วเราก็นวดคลายกล้ามเนื้อครับ
จะเก็บภาพรวมๆเลยเนี่ย หลายๆมุมมุมใหญ่ๆมุมกว้างๆยาวๆ
อ่ะเสร็จแล้วขูดมะพร้าว
จะเอา
36 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 30 35 36 โอเค
เร็วๆขึ้นนะ
เปลี่ยนข้างครับเปลี่ยนข้าง อ้อมปลายเท้าคนไข้เนาะ
เดี๋ยว ทำยาวๆ จะเห็นง่าย
นวดคลายครับ
อย่างหมอเขียดครับ เด็กนั้นก็นอนซื่อๆหูบ่อือ อย่างหมอเบิดกำลังใจ
อ๋อสวยสวยพร้อมกันสวย
เสร็จแล้วขูดมะพร้าวครับขูดมะพร้าว
เกะกะไหมขออภัยไม่ได้นะ
30 31 32 33 4 35 36โอเค มาที่ ด้านบนศีรษะของคนไข้ครับ
เอาท่าไว้ไม่เป็นไรนะ
โม่แป้ง
ไม่ต้องเอาหนักเดี๋ยวระบม
โม่แป้ง ใช้ส้นมือนะครับส้นมือ
โมแป้ง
กระดกปลายนิ้วขึ้นนิดนึง
อย่าลืมร้องให้กำลังใจหมอด้วยนะครับ
หมุนตามเข็มนาฬิกาไปตามแนว กล้ามเนื้อชิดกระดูกสันหลังของคนไข้ทั้งสองข้างนะครับ3 รอบครับไป แล้วก็จับทิศออก
แม่เราบอกเรานอนเว้น
เสร็จแล้วมาที่มุมด้านซ้ายมือของคนไข้เข้ามุมเนาะ ทำยังไงต่อ ย่อตัวลงจับทางคนไข้เชิดขึ้นหันหน้ามาทางเราแล้วยกไป
เปลี่ยนท่าแล้วครับ
45 องศา
มุมขวา
นะครับโอ้ยังไม่ทันได้ตัดเลยดังแล้ว
มุมซ้ายของคนไข้
<laughs> มือขวานะครับโอบไปที่ รอบหูของคนไข้มือซ้ายอยู่ที่สะบักซ้ายของคนไข้นะครับ ยืดไปให้สุดนะครับ คนไข้ไม่เก่งเราก็ออกแรง
อย่าให้โดน
เสร็จแล้วไปอีกฝั่งหนึ่งครับ ใครไม่ได้พี่เลี้ยงเข้าไปดูเลยนะครับ
ได้ครับ
จับ ยกไปฝั่งตรงข้ามมือซ้ายอยู่ที่
ท่าถูกถ้าทางถูกแล้วก็ไป
รอบหูของคนไข้มือขวาอยู่ที่สะบักด้านขวาของคนไข้
ใกล้ชิด
ยืดคนไข้ไม่เก่งเราก็
ครับ
ออกแรง ต่อไปเทพนมนะครับ
ได้ไหมครับได้
เทพนมพนมมือขึ้นมาเว้นร่องกลางไว้ประมาณ1 นิ้วนะครับ ให้คนไข้อ้าปากไว้
ขยับไป
แล้วก็ ไปตามแนวกระดูกสันหลังของคนไข้
ได้ไหมครับได้ครับท่าทางดีนะครับเยี่ยมเลยไปเลยครับ
3 รอบนะครับโอเค
เอาต่อด้วยท่าตุรกีเลยท่านี้มันคล้ายกัน
ครับต่อไปตุรกีให้คนไข้ประสานมือไว้ที่ท้ายทอย
ขยับ
ตุรกี
ที่มีหลุมอ่ะที่ไม่มีหลุมไม่ต้องขยับหน้าโขกหน้าผากเลย หน้าโขกหน้าผากเลย
เสร็จแล้วให้คนไข้ หุบศอกเข้ามานะครับหุบศอกเข้ามา
ให้เป็นสามเส้าอ่ะนะให้มันอยู่สามเส้าให้องศาเท่าๆกันเอาได้
เข้าหาตัว เราพยายามดึงศอกของคนไข้เข้ามาชิดหน้าอกเขาให้มากที่สุดนะครับ หัวเขา
ให้คนไข้เนี่ย
จะแตะที่เตียง
ชูศอกเข้าหาราวนมนะครับชูศอกเข้าหาราวนมให้มากที่สุดจนกว่าศีรษะจะชิดพื้นนะครับ
แล้วก็ ทำท่าเทพนมเนาะ กดลงไป
หน้าผากชิดพื้นโอเค ได้เลยครับ เอาเลยครับ
ให้คนไข้นอนท่าเดิมครับ นอนท่าเดิมครับนอนท่าเดิม ต่อไปผีเสื้อครับ ผีเสื้อจ้า
ผีเสื้อครับคุณหมออยู่ด้านข้างซ้ายคนไข้
จำได้ไหมผีเสื้อทำยังไง ให้คนไข้อ้าปากไว้อยู่นะครับ ช่วงหน้าอกเนี่ยแรงได้ช่วงเอวเบาหน่อย
แบบนี้ครับใช่ ไม่งั้นเราออกแรงไม่ได้
ต่อไปก็ท่ายิงธนูมายืนที่ตรงสะโพกของคนไข้เนาะ
อะไรนะอะไรเธอจะบอบบางขนาดนั้น
มือขวาอ้อมไป จับที่เหนือหัวเข่า
อ๋อ ครับ ก็ถ้าอยู่ในหน้างานแบบนี้ห้องเรียนเรา
นะครับ
เพื่อนเราบาดเจ็บก็สามารถ
คนไข้ไม่เก่งเราก็
เรียนช่วยแก้ไขได้ จับล่างกดล่างจับบนกดบนครับ
อันนี้อีกท่าหนึ่งก็อ้อมมาจับด้านบนนะครับหัวเข่า มือซ้ายก็อยู่ด้านบน ครับ
เพื่อนตกเตียงแล้วนะครับเนี่ย
ขาดบ่ได้ก็สร้างว่ามันเถอะเอา
ครับเปลี่ยน
เสร็จ
ข้างเอา
ข้างครับเปลี่ยนข้าง
แล้วไปทำอีกข้างหนึ่งครับ
ท่าทางสวยมากวาดจากซ้ายมาข้างหลังเยี่ยมเลยนะครับไปเลยครับ ใช้บิดตัวใช้บิดตัว
เราก็เปลี่ยนข้าง
เนี่ยเยี่ยมมากของเราท่าทางดีมากครับถูกต้องตามหลักเลย วาดขาหลังครับ วาดอันนี้วางข้างหน้าอันนี้วาดมานี่
ความลับที่ไม่อยากเจ็บ
วาดมานี่ให้ตัว
เสร็จแล้วท่าอะไร
จริงคางเด้อ
มันเบี่ยงไปนู่นเลยแบบนี้ครับ
ต่อ อย่างงง
ใช่ แล้ว
แล้วก็ระบาดเจ็บ
<laughs> เวยจง
เราไม่ต้องออกแรงครับแค่เราบิดตัวเฉยๆเนี่ยก็ไปแล้ว
เวยจงนะครับพับข้อเท้าขึ้นมาหา
ไม่อยากเจ็บจริงที่คางเด้อคนข้าง
ไปครับ
จุดกึ่งกลางของข้อพับนะครับ
จะคาง มันจะ
แล้วใช้นิ้วโป้งกดลงไปแนวดิ่งตรงๆ
คางมันจะเจ็บ
ค้างไว้10วิ1 2 3 4 5 9 10แล้วก็เสียบคางหมู 1 2 3กดกล้ามเนื้อด้านข้างด้านใน ด้านนอก แล้วก็ทุบส้นเท้าด้วย แจ็ค ท่านี้ด้วย
อย่างหมอจ้างข้างนะ
งอขาคนไข้มา อย่างผมเห็นไหมครับ ใช้หน้าขาล็อกไว้ นะแล้วเราก็จะทำเหมือนท่าผีเสื้อครับ จับ
ปลายสลักเม็ดนะครับปลาย
ตรงสะโพกเรา
เอาคือบ่บอกกัน
สลัก เปลี่ยนท่าครับเปลี่ยนท่า
คือบ่บอก
เนี่ย
ท่าอะไร
ยกขึ้นมา
ครูเขาสอนว่าท่าอะไรท่านี้
เนี่ยมันจะลอยขึ้นมาเห็นไหมครับ
เปลี่ยนท่าแล้ว
กด
โอเคไหมครับดูวิทยากรตามไปด้วยนะครับตามไม่ทันครับ
ใช่
หมอเรารอดมาจากฉันค่ะ
เดี๋ยวต้องเอาขาล็อกไว้นะครับขาล็อกไว้
มาอย่างนี้เลยครับ
ครับใช่ครับ
ตามมาอย่างนี้เลย
ที่มันนูนๆขึ้นมานะครับ
มาหน้าขาหน้าขา
ตรงข้อต่อนะครับ เสร็จแล้วมาทำอีกข้างหนึ่งครับย้ายมาทำอีกข้างหนึ่ง กดจุดไว้ตรง
แน่ สองจุกแล้ว จง
การรวมท่าแล้วเนาะ
ที่จานสอนนะ
สอนเนี่ยไหนเสียบก็เอาเนี่ยเสียบเอาด้วย
เสียบ คางหมู
ตอนนั้นหมูนะได้เอา เนี่ยพอร้องพอคางแล้วสบายขึ้นไหม
ข้อส้นเท้า
พวกของพอคางเจ็บจริง
ก็งอเข่า คนไข้ขึ้นมานะครับจาก
พวกของพอคางสุดเจ็บจริง
เดี๋ยว
ผีเสื้อตรงถูกต้องครับ
ฉันงงมากเลยเนี่ยเตียงนี้เลยไหนหันหน้ามาที่สองคนนี้หนึ่งสองสาม
ขอดูหน้าหน่อยใช่ไหม
ตอนนี้เราก็ ด้านบนศีรษะของคนไข้นะครับ ให้คนไข้ชูแขนขึ้นสองข้างนะ
เป็นอย่างก่อน
คนไข้
เรามายืนอยู่ด้านซ้ายมือของคนไข้ก่อนเนาะ เราก็จะทำท่าผีเสื้อเหมือนกันตรงบริเวณ
โอ้ผีเสื้อหัวไหล่
หัวไหล่สะบักนะครับ
อ๋อ เออท่านี้สวย
1 2 3หมุนตามเข็มนาฬิกา
ตามเข็มเลยจ้า
ฝั่งนี้ก็เช่นกันครับ1 2 3
มองคนไข้นะเวลาทำมองคนไข้ด้วย
แต่ถ้าผมที่ท่าดี
มือน่ะอยู่นี่แต่ตาอยู่อาจารย์เพีย
เสร็จแล้วคนไข้นอนหงาย
งงแล้ว เดี๋ยวมาแก้บรรยากาศให้อาจารย์
แค่หัวไหล่ครับแค่หัวไหล่เนาะ
อาจารย์ถ่าย
แค่หัวไหล่ ไม่ครับ
อ๋อเห็น
เรา
เอาสองคู่ละกัน
เพราะตรงนี้เราทำไปแล้ว
อาจารย์กรถ่ายรูป เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนได้ถ่ายรูปได้สิ
อ่ะ นวดคลายนวดคลายคอ
แสดงว่าเพื่อนก็มีปัญหาหลาย
มีแน่นอน คนนี้มีแน่นอน นวดคอแล้วจ้าทุกคน
นวดคอเสร็จยืดคอ
ก็จะต้องไปดูแล
ทำได้ไหมครับทำเองยืดคอ
ท่าต่อไปนะครับ
เราไปอย่างรวดเร็วนะครับ
ถ้ายอมจ่าย300วันนี้ไหลมันจะหายนะครับ
ยกขึ้น 1 2 3ยกลง
เสียใจผ่านด่านก่อน500 เฮ้ย
ไปทางซ้าย
อาจารย์จะ
ไปทางขวา
ค่ะวันนั้นคิดว่าพี่จะจ่าย300หรือ500 500ค่ะ
ขึ้นตรงๆไปซ้าย
เราสอดเข้าไปให้ลึกอีกได้นะครับ
ไปขวา
เราจะได้ประคองศีรษะคนไข้ได้ดีถูกต้องครับถูกต้อง
ขึ้นตรง
ดีครับดี
ไปซ้าย ไปขวา
เอาวันนี้เป็นคู่กันเลยเอา
แล้วก็วางศีรษะคนไข้ลงนะครับให้คนไข้ชูแขนขึ้น สองข้างนะครับชูแขนขึ้น
เช็คกำลัง
ออกแรงสู้เช็คด้านขวาก่อนนะครับ
ขวา
ออกแรงสู้ครับ
สู้กัน
โอเค
โอ้ย
ข้างซ้ายออกแรงสู้
สวยมากครับ
อยากได้บ้างพี่หนิงยืนไหมเดี๋ยวพี่ถ่ายให้มา
โอเควางไว้ที่หน้าท้อง เอาเข้ามุมครับเข้ามุมเหมือนเดิม
เอา
ทำได้
เขา
เข้า
ไหม
มุมด้วยเนี่ยเนาะเขามุม
เอามือซ้าย ไว้ที่คางของคนไข้เนาะ หน้าของคนไข้อยู่หน้าแขนข้างซ้ายเรามือขวาอยู่ที่ฐานกะโหลกเนาะประคองไว้ที่ฐานกะโหลก
จำเป็นนะจำเป็น
ประคอง
ฉันมีพี่ว่าเออนี่
ยืดให้สุดนะครับ
เยอะๆไป
บิดเอวช่วยนิดนึงคนไข้ไม่เก่งเราก็
เจ็บ
ได้ได้ได้
ออกแรง
ตัวเอง
แล้วคราวนี้เราก็ไม่ใช้กำลังครับคนไข้ชูแขนขึ้น
ใจเย็นใจเย็น
แขนขึ้นสองข้างครับ เช็คด้านขวา ออกแรงสู้
ได้ไหม
ออกแรงสู้
เรา
แรงสู้ สู้
ลงไปครับ
ซ้ายออกแรงสู้ออกเยอะ ไหนมีแรง ข้างนี้มีแรง ต่อไปเราก็ทำอีกข้างหนึ่งนะครับ
ท่าต่อไป เหยียดข้างนะครับ
ปล่อยตามสบายนะครับคราวนี้ เราก็เปลี่ยนมือเนาะมือซ้ายอยู่ที่ฐานกะโหลกมือขวาอยู่ที่คางครับหน้าคนไข้อยู่ที่หน้าแขนข้างขวาของเรานะครับ
พร้อมกันทำพร้อมกัน
ยืดไปให้สุดนะครับคนไข้ไม่เกร็งเราก็
มือสั่น
ออกแรง คุณแขนขึ้น เช็คแรงครับ แขนซ้ายนี่เราทำข้างซ้ายออกแรงสู้
แรงดี
ออกแรงสู้ คราวนี้เราจะทำท่ากอดนะครับท่ากอด ท่ากอดจ้า
ถ้ากอดจะทำข้างเดียวนะครับนะเอาข้างที่เราถนัดนะคุณหมอนะครับ
กดไลค์นะกดไลค์ กดไลค์นะครับ
เดี๋ยวแอนที่เสียมัน
กดไลค์แล้วก็เอาไปวางไว้ที่แนวกระดูกสันหลังของคนไข้นะครับ
แนวกระดูกสันหลังของคนไข้ ฝั่งไหนก็ได้พอเราไม่ได้เอามือหนีบไปใส่นะเราเนี่ยกำ
แล้วก็พลิกตัวคนไข้ขึ้นมา ให้คนไข้อ้าปากไว้นะครับ หายใจเข้า หายใจออกแล้วเราก็ทิ้งตัวลงไปแนวดิ่งครับ แล้วก็ขยับมือลงมา หายใจเข้า หายใจออก
ไปแล้วเลื่อน
หายใจเข้า หายใจออก
ให้ศอกของคนไข้เขาอยู่ใกล้เรา
ต่อไปเราจะ มา ทำเอวนะครับเช็คกำลังขาให้คนไข้ยกขาซ้ายขึ้นมาตรงๆออกแรงสู้ต้านไว้เราเช็คกำลังโดยการกด เหนือหัวเข่านะครับ หันหน้ามาทางเดียวกัน ออกแรงสู้โอเค ยกข้างหนึ่ง ออกแรงสู้
ใช้น้ำหนักตัว
ให้คนไข้หันหน้ามาทางเราครับตะแคงข้าง แล้วก็ให้ถ้าคนไข้อยู่ไกลไปก็ให้เข้ามาชิดขอบเตียงครับเหยียบเข้ามาชิดขอบเตียง ขาเราจะล็อกที่เตียงไว้ทั้งสองข้างนะครับกันคนไข้ตกนะครับ เห็นไหมครับ
ให้คนไข้
เราจะไม่ยืนห่างจากเตียงนะครับ
มาอีกครับออกมาอีก
แล้วก็ดึงมือคนไข้ขึ้นเพื่อ
เราเนี่ย
เปิดให้มันจับได้ง่ายขึ้นนะครับจับศีรษะคนไข้หันหน้าไปเพดาน เอามือจับข้อ L4 L5 นะครับ นะครับ ผมจะใช้อย่างนี้นะครับวางไว้แล้วก็ดึงลงมานะครับเห็นไหมครับ ดึงลงมาเพื่อเปิดนะครับ โยกคนไข้ไม่เก่งแล้วก็ แล้วก็มาเช็คกำลังครับยกขาคนไข้ข้างซ้ายขึ้น บอกคนไข้ออกแรงสู้ ออกแรงสู้ครับ
ยังดีครับ
ข้างไหนมีแรง
ตีเข่าขวาตีเข่าขวา
ต่อไปเราทำอีกข้างหนึ่งนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับให้คนไข้ มาชิด
ใช่ของมันเองเนาะ
เตียงหน่อย ขาบนงอขาล่างเหยียดตรง
ทำได้ไหม
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า ทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ล้วงลึกจากข้อ L4 L5 นะครับสอดมือเข้าไป
เคยเบิ่งอยู่บ่ล่ะ
ด้านล่าง
ฮะ
แขนลงมา
อะ
คนไข้ไม่เกร็งเราก็ออกแรง
เออเออ โตกว่า
แล้วก็เช็คขาขวานะให้คนไข้ยกขาขวาขึ้นมา ออกแรงสู้ ออกแรงสู้
เลียนแบบเฮาเห็นบ่ได้กี่ทำตาบ่ฮ้อง
โอเค ยกมือขึ้นครับ
ประมาณนี้
ทีนี้ ท่านั่ง กดแรงออก ต่อไปให้คนไข้นอนตะแคงข้างนำตัวลุกขึ้นนั่ง
แข้งขากันลูก
นั่งนะครับ
นั่งไปใส่ละ
ลุกก่อนลุกก่อน
ครับเขาเรียกพี่เลี้ยงผ้าใบกับว่าพี่เลี้ยง
นั่งขัดสมาธินะตรงนี้
เป็นนักมวยเสือพี่เลี้ยงกาดใส่จะโต๊ะคนหน่อย
หันหน้าตามวิทยากรนะครับดูหุ่นดูวิทยากรนะครับ
ยกขาซ้ายขึ้นมา
แลขวาแลขวา
เอาเข่าซ้ายตั้งขึ้นนะเข่าซ้าย
เอาใหม่แก้ไขนะครับเป็นยกเข่าซ้ายนะครับแก้ไข
มือขวานะครับ
ใคร
โอบไปที่
นะยกเข่าซ้าย
ยกครับ
คางของคนไข้
ตั้งเข่าซ้ายคุณหมอ
มือซ้ายอยู่ที่ฐานกะโหลกนะครับ
เห็นไหมครับ
หน้าเขาจะแนบหน้าอกเรานะครับ
ซ้ายครับ
เห็นไหมครับเวลาบิดนะครับยืดไปให้สุดแล้วเราก็ยกมือซ้ายขึ้นด้วยนะครับช่วย
นี่มือนี้จับคนไข้ให้ก้มหน้า ขอให้ก้มหน้านิดเดียว
เขาไม่เกร็งนะครับยืดที่สุดเขาไม่เกร็งเราก็ออกแรง
อืม
นี่คางอยู่ตรงนี้พอดี
ครับครับถ้าเก่ามันก็เศร้าครับ
ลืมเช็คกำลัง
ไปครับดึงตัวยืด
คนไข้ทำท่าปีกไก่
ยืดขึ้นแล้วก็บิด
ทำท่าปีกไก่ครับปีกไก่คนไข้ เช็คกำลังครับกดข้างซ้าย ให้คนไข้ตั้งไว้กดข้างขวาให้คนไข้ตั้งไว้
ถ้าคนไข้ก้มหน้าลงองศามันจะได้ก่อน
เอามือลง ตอนนี้เราตั้งเข่าขวาขึ้น
ต่อไปเปลี่ยน
ก้มเสร็จแล้วเราค่อยเอาแนบ
คุณหมอเปลี่ยนขานะครับ
สลับข้างกันนะครับมือซ้ายโอบไป
ให้ฟินมากอ่ะ
ข้อศอกของเราจะอยู่
ทำเป็นดึงขึ้น
กับคางของคนไข้พอดีนะครับดูครับ เห็นไหมครับปลายคางของคนไข้
ถือว่าสอนข้อสามหนึ่ง
แล้วก็ มือขวาอยู่ที่ฐานกะโหลกนะครับ
ดันทางนี้
ยืดเห็นไหมครับยืดให้สุดครับ
เราจะบังคับเขา
คนไข้ไม่เกร็งปุ๊บเราก็
เพื่อสะดวกในการทำงาน
ยกขึ้น แล้วคราวนี้เราก็มาเช็คกำลัง
ให้การ
ทำท่าปีกไก่
ก่อนแล้วก็
ตามไว้ซ้าย ขวา เห็นไหมคนไข้จะมีแรงขึ้น ต่อไปท่า barber อยู่ท่าเดิมครับอยู่ท่าเดิม
เอาลองส่งด้วยครับ
เอามือวางไว้ที่ มือซ้ายวางที่ หัวไหล่ของคนไข้เนาะบริเวณบ่าให้คนไข้หันหน้ามา แล้วกลางฝ่ามือเราก็จะ ไปคางคนไข้พอดี มือเราก็อยู่ตรงประมาณท้ายทอยเห็นไหมตรง กะโหลกด้านหลังนะครับ ยืดมาให้สุดเห็นไหมยืดสุดแล้ว พอไม่เกร็งปุ๊บเราก็บิด อันนี้ผิดท่าป่ะครับเนี่ย ผมทำท่านี้ไม่ได้ทำท่านี้ทำท่านี้ barber นะครับ barber แล้วก็เปลี่ยนทำข้างนะครับ นะฮะพอเราวางเนี่ยยังไงคนไข้ก็ต้องก้มมาหาเราถูกไหมฮะ ยืดมาให้สุดนะครับยืดมาให้สุดแล้วไปเกร็งปุ๊บเราก็ ถูก ต่อไปก็ท่าใส่หัวไปคนไข้นั่งหลังตรง หลังตรงคอตรง มือซ้ายอยู่ข้อ กระดูกข้ออะไร ทีหนึ่ง เอียงซ้ายครับเอียงซ้ายเนี่ยเห็นไหมมือขวาอยู่ที่ทัดดอกไม้ เอียงขวาคนไข้ไม่เกร็งปุ๊บเราก็ออกแรงทั้งสองข้างครับเป็นรูปกากบาทนี้ ออกแรงทั้งสองข้าง เสร็จแล้วก็ทำอีกข้างนึงครับไม่ดังไม่เป็นไรเอาท่าถูกไปก่อนนะครับ
ครับเชื่อเขาครับเชื่อเขา
เพราะมันดังไปจนหมดแล้วนะตั้งแต่ท่านอนแล้วเนาะ
เชื่อเขาครับ
อันนี้มือขวาครับเปลี่ยนมือขวามาวางไว้ที่ ข้อทีหนึ่งเนาะมือซ้ายอยู่ที่ทัดดอกไม้นะครับ เอียงขวาครับเอียงขวาคนไข้ไม่เกร็งปุ๊บ ออกแรง ตอนนี้เราก็ ยืนขึ้นให้คนไข้เหยียดขาตรงไป ชูแขนขึ้นครับคนไข้สองข้าง ยืดหลังเขาครับ โน้มมาข้างหลังยืด 1 2 3โอเค ตอนนี้ก็ท่าเป็ดท่าเป็ด จับที่เหนือข้อมือคนไข้นะครับ แล้วเราก็เอาเข่าคู่นะครับให้คนไข้อ้าปากนะครับเอนหลังมาหาเรา เวลาเราดัดนะครับ อันนั้นผิดนะครับน้องผิด เราจะขยื่นมือตามแนว หัวไหล่แนวเข่าของเราที่เรากดขึ้นไปนะครับเห็นไหมครับ
ดึงมือไปดึงมือออกไป
อ้าปาก
ดึงมือไปดึงมือไปดึงมือไป เออนะครับ ดึงมือไป
อย่าเอาเข่าไปแทงเขาสิเราดึงเขาเข้ามาหาเข่าเรา
หนูนะครับ
ข้อมือเขาเข้ามา
มือ
เออ
มือเราหัวเข่า
ไหนใครไม่ได้ท่าเป็ดบ้างไหนดูเป็ดดิดูเป็ด
เสร็จแล้วให้คนไข้ประสานมือที่ท้ายทอย
เป็ดเห็นไหม
เว้นห่างกัน1ฝ่ามือ เตรียมตัวคนไข้มาที่หน้าขาเรา สอดมือเข้าไปจับบริเวณชายโครงนะครับด้านหลัง คนไข้ไม่ต้องยกตัวช่วยเนาะเราให้คนไข้หายใจเข้า ยกตัวคนไข้ขึ้นหายใจออกยกตัวคนไข้ลง หายใจเข้า
โอเค
หายใจออกรอบนี้ครับ
เอาจนกว่าเราจะพอใจ
คนไข้เก่งหายใจออก
ไม่ใช่โน้มไปเฉยๆนะเป็นการ
ยังอยู่ท่าเดิมอยู่ครับคนไข้ประสานมือไว้ที่ท้ายทอย
ลงมาแล้วก็
แล้วเราก็เอามือสอด อ้อมไปจับมือคนไข้นะครับ เห็นไหมครับ ให้คนไข้ก้มลง ยืดขึ้
วาง
น
เข่าข้างหนึ่ง
ก้มลง ยืดขึ้นคนไข้ไม่เก่งเราก็ค่อย
อันนี้เรา
ยกตัวคนไข้ขึ้นนะครับ
เราอะลุกขึ้น เราอะลุกขึ้น
ยกแบบก้นลอยครับก้นลอย
ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
โอเค
ลุกขึ้นยืน
ทำอะไรกันน่ะ
ต่อไปให้คนไข้นั่งขัดสมาธิครับนั่งขัดสมาธิ หงไฟหงหงไฟหง
โอเคครับท่าต่อไป
ท่านี้เราก็จะเว้นระยะห่างจากคนไข้ประมาณนึงครับเราไม่เข้าไปชิดเขานะครับ
นะ
เว้นออกมาหน่อยนึง
ตอนนี้ก็เป็นท่าญี่ปุ่นนะครับ
มือขวาคนไข้จับไหล่ซ้ายแล้วเราก็อ้อมไปจับ
เราอ้อมมาใต้รักแร้
คนไข้ที่
ซ้าย
รักแร้ ปล่อยมือคนไข้ทิ้งด้านข้างครับไม่เอาไว้ด้านหน้าแล้วทิ้งข้างเตียงเลย
ล็อกไปเลย
แล้วก็ ขาขวาเราล็อกที่เข่าขวาของคนไข้นะครับ มือขวาอยู่ที่บริเวณสะบักของคนไข้เนาะ เราก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ เต็ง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 นะฮะเราก็ต้องทำดนตรีประกอบด้วยคนไข้ออกกำลังกายครับ เต็ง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 คนไข้ไม่เก่งก็เต็ง ซ้ายดึงขวาดันซ้ายดึงขวาดัน
ขอบอกเอาขาไปมาขึ้นเด้อ
ส่งไปด้วย
ขาเหยียดไหล
สลับข้างครับสลับข้าง มือขวาไอ้มือซ้ายคนไข้จะจับไหล่ขวาเนาะ แล้วเราก็อ้อมไปจับ
ทันไหมทันไหม
ขาซ้ายของเร ล็อกเข่าขวาเข่าซ้ายของคนไข้นะครับ มือซ้ายเราอยู่ที่สะบัก หลังด้านซ้ายของคนไข้หมุนตามเข็มนาฬิกาครับ เต็ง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  คนไข้ไม่เก่งเราก็เต็ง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 เอ้ย เรียบร้อย แล้วเราให้คนไข้เหยียดมือไปข้างหน้า
เก่งนะเนี่ยเก่งทุกคนเลย
เหยียดลงไปเหยียดลงไปเหยียดไปเลย
แสดงว่าเมื่อคืนนี้กลับไปซ้อมกันใหญ่
แล้วเราก็ตบหลังคนไข้ แต่ก็ยังไม่เสร็จเพราะว่าเรายังมีท่านั่งต่อ
ข้าวเลย
นั่งธรรมดาหรอ เริ่มจากน้ำอ๋อ นี่ เอาว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำก่อน
ครับท่านั่งนะครับ
เราทำข้างซ้ายกันก่อนเนาะ
อันนี้ก็แก้ไหล่ติดนะครับ
ว่ายน้ำว่ายน้ำประสานมือคนไข้ครับว่ายน้ำว่ายไปก่อนครับ
สำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคไหล่ติด
ว่ายไป แล้วก็ว่ายกลับ ว่ายกลับเสร็จปุ๊บเราก็ จัด หัวไหล่คนไข้เนาะ
ตูนหัว
มือ แบไปข้างหน้านะครับแบไปข้างหน้าเนาะมือคนไข้นะมือคนไข้นะ
เลย3 ก่อน 500
เราก็จับ ข้อศอกไอ้ข้อแขนคนไข้แล้วเราจะ ใช้แขนขวาเนี่ย
เพราะ ว่าต้องการ
ยกขึ้นมาเนาะ
อย่าแต่คุณหมอครับยก
คุณอยู่ภายใต้มาตรา 44แล้วตอนนี้
โอเค
ต้องบังคับใช้
แล้วก็ แบก
จับไว้ โอเคไหม
แขนตรงนะครับคนไข้แขนตรง
ครับต่อไปครับ
แล้วก็กดลงมาหาเรา
ต่อไป
1 2 3
ดึง
แล้วก็ให้คนไข้มือซ้ายคนไข้จับไหล่ขวา
ใช่ครับ
step แรกตั้งตรงก่อนปลายศอกชี้ไปข้างหน้า
ก็ดูตามสรีระคนไข้นะครับถ้าตัวใหญ่เราก็หนัก
แล้วก็ดันเข้าหาตัว 1จังหวะที่1จังหวะที่2เอาข้อศอก
อันนี้ไม่
ของคนไข้ทิ่มลงพื้น
ล็อกอันนี้ไม่
งัดขึ้น
ปรับให้มันอิสระ
2จังหวะที่3 45 องศาเฉียงไป 3
ได้
shake hand shake hand
นี่แก้ไหล่ติดได้ทั้งหมด
เขย่าเขย่าอยู่คนไข้อย่าเกร็งศอกครับปล่อยเลยปล่อย คนไข้ไม่เกร็งปุ๊บเราก็ปักขึ้น
ป๊อก9ครับ
แล้วก็ ด้านข้าง เมื่อกี้เราปักขึ้นบนอันนี้
เตาะให้คนไข้รู้สึกดีหน่อยเตาะหน่อย
ไปด้านข้างแล้วก็อันนี้เราก็เปลี่ยนมือครับมือขวาจับที่ข้อมือ
2
เปลี่ยนมือครับ
มือซ้าย
อยู่ในแขนเดิมนะครับแต่เปลี่ยนมือครับเปลี่ยนจากด้านนอกเป็นด้านในนะครับ
เปลี่ยนมือปักขึ้นเหมือนกัน เห็นไหมครับ
ครับ
แล้วเราก็จัด ข้อมือ
ครับผม2เด้งครับผม
ครับ
เขย่าเขย่า ไปทางซ้ายไปทางขวา
8 หรือ 9 ครับเนี่ย 8ใช่ไหม
ป๊อก 8 3 เด้งครับ
หมุนตามเข็มนาฬิกา หมุนทวนเข็มนาฬิกา กดลง
สองมือครับ
กดขึ้นไปทางซ้ายไปทางขวาอีกทีครับกดลงกดขึ้น
บอตัวเริ่มแรกมันบอด
ซ้ายขวา เขย่าเขย่าเขย่า
เลยขอเพิ่มอีกใบหนึ่งก็ได้แปดมา
เสร็จแล้วเราก็มาจับ
ด้านข้างข้างลำตัว ด้านซ้าย
เหนือหัวไหล่ขึ้นมานะครับ ดึงลงมาตรงๆครั้งที่หนึ่ง
ไม่ต้องแรงนะครับไม่ต้องแรง
บิดไปซ้ายครั้งที่สองบิดไปขวา แล้วเราก็ดึงนิ้วครับดึงนิ้ว จำได้ไหมครับ นิ้วโป้งกับนิ้วก้อยเราดึงพร้อมกัน นิ้วชี้กับนิ้วนางพร้อมกัน นิ้วกลาง โอเค
จานครับแหวนผมหายครับ
ฟ้าผ่าฟ้าผ่าฟ้าแลบ ฟ้าแลบแป๊บแป๊บมา ปล่อยตามสบายโยกขึ้นคนไข้ไม่เกร็งเราก็ดึงขึ้น เสร็จแล้วมาทำอีกข้างหนึ่ง ว่ายน้ำว่ายน้ำ
มันไม่หลุด
ประสานมือกันไว้
ไม่หลุดก็คนไข้ร้องขอได้
ว่ายไป ว่ายกลับ
แมวกวัก
ท่ามันก็อาจจะสลับกันไปสลับกันมาบ้างนะครับผมก็ลืมๆไปบ้าง <laughs> เรามาจับหัวไหล่กันก่อนนะ ดึงลง ไปทางซ้าย ไปทางขวา มันอาจจะข้ามๆไปนิดนึงผมลืมๆไปบ้าง อันนี้แหงนมือคนไข้ไปข้างหน้าครับแหงนมือคนไข้ไปข้างหน้าแล้วเราก็จับ
ตามวิทยากรนะครับตามวิทยากร อาจจะไม่ได้ลำดับตามลำดับก็ได้แต่หยิบ
จับตึง
จับอันไหนมาใช้ก่อนก็ได้
แล้วก็แบกครับท่าแบกแบก หนึ่งสองสาม
พลังตัวยืด
ให้คนไข้เอามือขวาไปจับหัวไหล่ซ้าย ท่าแรกชี้ไปข้างหน้าแล้วศอกปลายศอกคนไข้ หนึ่งกดเข้าหาตัวเองทิ่มลงยัดขึ้น แล้วก็45องศา เดินท่าไหนเนี่ย